เคยเป็นกันไหมเอ่ย รู้สึกว่าไม่มีเวลาโพสต์เลย อยากจะตั้งเวลาโพสต์เอาไว้ล่วงหน้า ไม่สม่ำเสมอ ไม่มีคนช่วยลงนะคะ ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณได้รู้จักการใช้เครื่องมือของ Meta ที่ชื่อว่า Facebook Creator Studio นั่นเองค่ะ Facebook Creator Studio สามารถช่วยอะไรเราได้บ้างนะคะ สามารถช่วยให้เราตั้งเวลาในการลงโพสต์ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram เราสามารถเลือกวันเวลาที่เราต้องการ แล้วก็ตั้งเวลาในการโพสต์ได้เลย เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งเอาไว้นะคะ ระบบก็จะทำการนำส่งโพสต์ของเรา แล้วก็โพสต์ให้เราในอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมาโพสต์เองแบบสดๆเลยนะ วันนี้มาดูวิธีการทำกันนะคะ ว่าเราจะใช้เครื่องมือฟรีๆแบบนี้ยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราไปที่ Facebook Creator Studio กันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยพิมพ์ไปใน Google ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นอันแรกเลย กดเข้าไปนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ รูปร่างหน้าตาของ Creator Studio นั่นเองนะคะ มันก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่าให้เราเลือกบัญชี Facebook หรือว่า Instagram ที่เราต้องการจะโพสต์นะคะ ยกตัวอย่างถ้าเราจะเลือกตั้งเวลาในการโพสต์ Instagram กดไปที่ Instagram นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไปที่สร้างโพสต์นะคะ หรือว่า create post ได้เลย กดเข้าไปปุ๊บนะคะ เขาจะให้เราทำการเลือกว่าจะโพสต์ Instagram Feed หรือว่าเป็นวิดีโอนะคะ อันนี้ให้ทำเป็น Instagram Feed เพราะว่าเราจะโพสต์นั่นเอง หลังจากนั้นก็เลือกบัญชี Instagram ที่เราต้องการจะโพสต์นะคะ เลือกให้ถูกบัญชีนะ เดี๋ยวโพสต์ผิดบัญชีเรายุ่งเลย กดเลือกบัญชีปุ๊บนะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่แคปชั่นที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ที่เราต้องการ แล้วก็สามารถแท็ก location ได้อีกด้วย ตรงนี้ก็สามารถใส่อีโมจิตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเลือกที่ Add Content นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะมาอัปโหลดรูปภาพของเราเนาะว่าเราจะใช้โพสต์ตัวไหนลงบ้างนะคะ หลังจากที่เราใส่คอนเทนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยข้อดีของการโพสต์แบบนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะโพสต์ลง Facebook หรือ Instagram เราสามารถติ๊กตรงนี้นะคะ ให้เลือกโพสต์ทั้งสองช่องทางได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนมาปุ่มด้านล่างนะคะ เขาจะมีให้เรา schedule หรือว่าตั้งเวลาในการลงโพสต์ของเราเอาไว้ ให้เราเลือกวันและเวลาที่เราต้องการที่จะลงโพสต์ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงเวลาที่เราตั้งเอาไว้โพสต์ของเราก็จะถูกโพสต์ลงไปหน้าฟีด Facebook กับ ไอ จี ของเราอัตโนมัติเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งโพสต์อีกแล้ว ทำทีเดียววางแผนคอนเทนต์เอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยได้เลยค่ะ